สวัสดีครับวันนี้จะมาสอน ลบสิวด้วยโปรแกรม Photoshop นะครับ เริ่มแรกเราก็เปิดรูปขึ้นมาในโปรแกรม Photoshop นะครับ เสร็จนะครับ ทำการ Copy Layer นะครับ ตรงนี้นะครับ ลากมานะครับ ทำไมต้อง Copy Layer ครับ เพื่อเก็บรูปต้นฉบับไว้นะครับเผื่อมีการผิดพลาดเราจะได้มาเริ่มต้นใหม่กัน เริ่มแรกนะครับ ซูมครับ ซูม เห็นไหมครับ หน้าน้องก็จะเป็นสิว นิดหน่อยนะครับ ทูลใน Photoshop นะครับ มีหลายตัวมากเลยครับ ที่สามารถลบสิวลบริ้วรอยได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะครับ Clone Stamp นะครับ หรือจะเป็นตัวนี้นะครับ Spot Healing Brush นะครับ แต่ตัวที่ผมใช้บ่อยคือ Spot Healing Brush นะครับ ใช้ง่ายนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ วิธีใช้ง่ายๆเลยนะครับ คลิกเลือก tool แล้วก็คลิกนะครับ มาคลิกที่ลงริ้วรอย เห็นไหมครับ มันจะค่อยๆหายไป คลิกไปเรื่อยๆนะครับ จนเราจะพอใจนะครับ จน สิวบนหน้าน้องก็จะหายหมดนะครับ คลิกไปนะครับ เห็นไหมครับ สวยใสได้ภายใน 5 นาทีนะครับ คลิกไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษด้วยนะครับ เป็นคลิปแรกนะครับที่ลองทำดูนะครับ นะครับ ซูมดูครับ ซูมดูชัดๆนะครับ ว่ามีตรงไหนอีกบ้างนะครับ เส้นผมก็ลบไปบ้างนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มใสขึ้นแล้วนะครับริ้วรอยของน้องเขา ไม่ต้องเสียตังค์ไปคลินิกเสริมความงามนะครับ ไม่ต้องซื้อครีมนะครับ ครับดูนะครับ before นะครับ after นะครับ before after นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ต้องการที่จะให้ผมสอน Photoshop ทำอะไรนะครับ หรือจะเป็น Lightroom คอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วผมจะทยอยทำให้เรื่อยๆ ขอบคุณมากครับ